ขึ้นมาอนุบาลถามว่าหางหดขนาดไหนนะครับก็คือขาหน้าออกนะครับหางหดไม่สนิทก็จับขึ้นมาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องให้หางหดสนิทนะครับผมเราก็จับขึ้นมาอนุบาลเลยนะครับ สรุปสาเหตุหลักๆก็คือ1ก็คือในเรื่องของ ลูกกบหรือลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดใหม่เขาจมน้ำเนื่องจาก ที่เกาะหรือแพเกาะหรือ ทำที่เขาเกาะน้อยเขาขึ้นเกาะไม่ แพมันหนาไปนะครับมันหนาไปมันสูงไปกบขึ้นไม่ได้นะครับมันก็ย้อนกลับไปปัญหาเดิมก็คือกบ ว่ายน้ำตลอดทั้งวันนะครับตลอดเวลาเขาก็จมน้ำ ครับผมก็ สวัสดีครับพอดี วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับได้มา เปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำ ลูกกบนะครับที่หางเพิ่งเริ่มหดนะครับผมแล้วก็ มาให้อาหารนะครับผมก็ ถือโอกาสนะครับมาแลกเปลี่ยนนะครับกับ หลายๆท่านนะครับที่มีสอบถามเข้ามาหรือว่า มี ข้อแลกเปลี่ยนนะครับข้อปรึกษานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาลูกอ๊อดที่หางเพิ่งเริ่มหดนะครับหรือว่า กบน้อยนะครับกบที่หางเพิ่งหดใหม่นะครับปัญหาการตายนะครับตายเยอะนะครับผมโดยเฉพาะตัวที่ หางเพิ่งเริ่มหดแล้วก็ หดยังไม่สมบูรณ์นะครับหางยังติดอยู่นะครับขาหน้าออกนะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องตายค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ มีหลายๆท่านก็สอบถามเรื่องสาเหตุเข้ามานะครับผมก็ หลักๆนะครับผมหลักๆแล้วนะครับส่วนมากนะครับ ลูกอ๊อดนะครับที่หาง เพิ่งเริ่มหดนะครับหรือว่ากบนะครับกบเล็กนะครับที่หางเพิ่งเริ่มหดหรือหางหดสมบูรณ์แล้วนะครับส่วนมากที่ตายนะครับก็คือ จะมีปัญหาในเรื่องของ จมน้ำนะครับอาจจะมีสาเหตุหลักๆก็คือในเรื่องของการจมน้ำตายนะครับแล้วก็ในเรื่องของโดน กัดนะครับกัดหางดึงลงไปกินนะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ตายนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของแดดร้อนนะครับแดดร้อนผิวน้ำร้อนก็อาจจะทำให้ตายได้นะครับหรือ ในเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับผมก็เดี๋ยว วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราค่อย มาดูสาเหตุหรือมาวิเคราะห์สาเหตุกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม ก็โดยปกติแล้วนะครับผมลูกอ๊อดที่ ออกขาหน้านะครับหางก็จะเพิ่งเริ่มหดนะครับ ลูกอ๊อดกลุ่มนี้นะครับผมจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีที่เกาะนะครับอาจจะเป็น ผักบุ้งนะครับหรือผักตบชวาหรือแพยางนะครับแพยางให้กบขึ้นยืนนะครับแผ่น ปั๊มรองเท้านะครับผมที่ เอาให้กบขึ้นเกาะหรือจะเป็นพวกไม้นะครับที่เราทำขึ้นนะครับแล้วก็พวกก้านมะพร้าวแบบนี้นะครับผม ก็ต้องมีที่เกาะนะครับเนื่องจากว่าลูกอ๊อดที่ เริ่มออกขาหน้าหางเริ่มหดนะครับส่วนมากก็จะเริ่มเปลี่ยนระบบการหายใจใหม่นะครับอาจจะเปลี่ยนจากหายใจทางเหงือกนะครับ มาเป็นหายใจทางปอดหรือหายใจทางผิวหนังนะครับทำให้ ลูกอ๊อดกลุ่มนี้นะครับจำเป็นต้องมีที่เกาะนะครับถ้าสมมติว่าที่เกาะน้อยนะครับ ลูกอ๊อดกลุ่มนี้นะครับผมหรือกบกลุ่มนี้เขาจะว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อาจทำให้เขาจมน้ำตายได้นะครับเพราะอาจจะเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาต้องมีที่เกาะนะครับไม่เช่นนั้นเขาจะจมน้ำตายนะครับหรือไม่ก็อาจจะโดนลูกอ๊อดตัวอื่นนะครับ กัดหางดึงลงไปกินนะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ลูกอ๊อด กลุ่มนี้ตายนะครับแล้วก็อีกสาเหตุนะครับก็คือกรณีที่เกาะน้อยหรือไม่มีที่เกาะนะครับมันก็อาจจะลอยอยู่บนผิวน้ำนานแล้วบางครั้งนะครับช่วงกลางวันนะครับโดยเฉพาะบ่อที่อยู่กลางแจ้งนะครับ แดดร้อนนะครับผิวน้ำร้อนนะครับกลุ่มลูกอ๊อดกลุ่มนี้นะครับที่หาง กำลังเริ่มหดนะครับเขาจะร้อนเนาะนะครับร้อนและทำให้ เขาตายได้นะครับสังเกตนะครับตัวเขาจะออกแดงๆนะครับเนื่องจากว่าเขาร้อนเนาะนะครับแดงแล้วก็ตัวแข็งนะครับขาเหยียดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ตายนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าวันไหนฝนตกเนาะนะครับ ถ้าวันไหนฝนตกหนักๆนะครับลูกอ๊อดกลุ่มนี้ก็อาจจะตายได้นะครับถ้าเขาไม่มีที่เกาะนะครับผมก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเพราะนั้นนะครับ การหาที่เกาะก็สำคัญนะครับคราวนี้นะครับ บางคนก็สงสัยว่ามีแพยางแล้วนะครับผมแพยางหรือแผ่นยางรองเท้านะครับสำหรับให้กบนะครับชุดนี้นะครับที่หางเริ่มหดเกาะนะครับก็ยังเห็นตายอยู่นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะมีสาเหตุในเรื่องของ แผ่นยางนี้มันหนาไปนะครับอาจจะหนาเกินไปทำให้ ลูกอ๊อดกลุ่มนี้นะครับขึ้นเกาะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหนาไปมันสูงไปนะครับอาจจะขึ้นได้บางส่วนนะครับบางส่วนขึ้นไม่ได้ก็ได้แต่เพียง ใช้ขาหน้าเกาะแล้วหางยังจุ่มน้ำอยู่ก็อาจจะโดนลูกอ๊อดนะครับดึงลงไปกินนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับเพราะนั้นนะครับเวลาเรา ทำที่ ให้กบชุดนี้ขึ้นไปเกาะก็พยายามหา แพยางที่มันบางๆหน่อยนะครับผมอาจจะมิล2มิลนะครับประมาณนี้นะครับผมจะให้บางนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ลูกอ๊อดกลุ่มนี้มันยังตัวเล็กนะครับอาจจะขึ้นไม่ได้นะครับอีกประเด็นก็คือเราหาพวกผักบุ้งหรือผักตบชวาก็ได้นะครับแต่ว่าผักบุ้งก็ต้องค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แต่ผักบุ้งก็คือ ข้อเสียก็คือว่าก้านมันเล็กนะครับเนี่ยที่เราสังเกตนะครับก้านมันเล็กแล้วเวลาเขาขึ้นมาเกาะหางมันก็ยังจุ่มน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ ยังหางหดไม่สนิทนะครับกลุ่มนี้นะครับ สังเกตว่า เวลาเขาขึ้นมาเกาะนะครับหางมันก็ยังจุ่มน้ำอยู่ก็ทำให้ลูกอ๊อดตัวอื่นดึงลงไปกินนะครับกรณีนี้ก็คือ อาจจะมีที่เกาะเยอะแต่ว่าที่เกาะเขามันเล็กนะครับมันเล็กมันขึ้นไปเกาะเต็มตัวไม่ได้นะครับผม อีก ปัจจัยหนึ่งนะครับผมก็คือในเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับอันนี้ก็ส่วนมากก็เกิดจากน้ำเสียนะครับน้ำเสียนะครับน้ำเสียแล้วทำให้ลูกอ๊อดนะครับป่วยแล้วก็หรือว่าติดเชื้อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ลูกอ๊อดนะครับตายได้เนาะนะครับผม คราวนี้นะครับในการแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาลูกอ๊อดที่หางเพิ่งเริ่มหดนะครับหรือออกขาหน้าแล้วนะครับผมตายก็คือหาที่เกาะให้เยอะแล้วที่เกาะก็คือต้อง ปริ่มน้ำนะครับก็คือ ไม่อยู่เหนือน้ำมากไปนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจมน้ำก็อยู่ปริ่มๆนะครับส่วนมากนะครับที่ผมใช้ก็คือใช้ ก้านมะพร้าวแบบนี้นะครับเนี่ยสังเกตนะครับก้านมะพร้าวแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือ สังเกตก้านมันนะครับเนี่ยฝั่งนี้มันก็จะอาจจะจมน้ำอยู่แล้วตรงโคนก้านอาจจะสูงนะครับก็ทำให้ลูกอ๊อดบางส่วนนะครับที่อาจหางอาจจะเพิ่งเริ่มหดเขาก็จะเกาะอยู่แถวปลายๆส่วนตัวไหนที่เป็นกบสมบูรณ์แล้วเขาจะเกาะอยู่สูงนะครับแล้วก็ เขาจะขึ้นง่ายนะครับเนี่ยเขาจะขึ้นเกาะง่ายนะครับเป็นที่พักได้สะดวกสบายแล้วก็ขึ้นง่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของบ่อปูนนะครับกระชังบกหรือ กระชังน้ำหรือเลี้ยงในบ่อดินนะครับผมจะสมมติว่าใช้ ก้านมะพร้าวตัวนี้นะครับลงไปให้กบที่หางเริ่มหดเกาะนะครับอัตราการตายเขาก็จะน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าเขาขึ้นได้ง่ายขึ้นได้สะดวกนะครับผมแล้วก็ น้ำนะครับระดับน้ำที่เราจะอนุบาลนะครับกรณีที่เกิดเราแยกนะครับอันนี้ก็คือ ผมจะแยกนะครับลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดนะครับขึ้นมาอนุบาลที่บ่อปูนนะครับกรณีถ้าเยอะนะครับก็จะอนุบาลที่บ่อปูนนะครับหลัก 1,000 2,000 3,000 4,000 นะครับขึ้นไปก็คือจะมาอนุบาลในบ่อนี้นะครับแต่ถ้าเกิด น้อยนะครับหลักประมาณ 300-400 หรือ 400-500 ก็คือจะอนุบาลในท่อซีเมนต์นะครับผมถ้าใครดูคลิปที่ผ่านๆมาก็จะเห็นนะครับว่าที่ผมนะครับจับนะครับลูกอ๊อดที่หางหดนะครับ หรือหางเริ่มหดนะครับผมก็จะช้อนขึ้นมาอนุบาลใน ท่อซีเมนต์หรือในบ่อปูนนี้นะครับคราวนี้นะครับตัวที่ขึ้นมาอนุบาลถามว่าหางหดขนาดไหนนะครับก็คือขาหน้าออกนะครับหางหดไม่สนิทก็จับขึ้นมาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องให้หางหดสนิทนะครับผมเราก็จับขึ้นมาอนุบาลเลยนะครับสำหรับตัวที่หางหดยังไม่สนิทนะครับก็เอาขึ้นมาประมาณ วัน2วันหรือ 3-4 วันเดี๋ยวเขาก็ทยอยหางหดเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรา ปล่อยไว้นะครับในบ่ออย่างนั้นนะครับเขาอาจจะโดนตัวอื่นกินหรือโดนตัวอื่นกัดนะครับกัดหางดึงลงไปกินก็อาจจะทำให้เขาตายได้นะครับเพราะฉะนั้น ดังนั้นนะครับผมก็ตัวไหนที่หาง ยังหดไม่สนิทนะครับผมก็เอาขึ้นมาเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับเนี่ยสังเกตนะฮะพวกนี้ก็หางยังหดไม่สนิทนะครับเนี่ยก็ยังเป็นมีหางอยู่นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็ยังมีหางนะครับบางตัวที่ขึ้นมาก็ มีขาหน้านะครับมีขาหน้าแล้วก็ หางก็กำลังเริ่มหดผมก็เอาขึ้นมาเลยนะครับผมเอาขึ้นมาเพราะว่า ในส่วนที่ยังเป็นลูกอ๊อดนะครับออกขาหน้านะครับยังอยู่ในน้ำอยู่เขาก็จะอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้น้ำก็จะค่อนข้าง ที่จะมีน้ำลึกหน่อยนะครับลึกก็ประมาณ เซน 2-3 เซนนะครับส่วน ฝั่งนี้นะครับผมมันก็อยู่ในส่วนของ น้ำในระดับเอวกบนะครับเนี่ยกบเล็กก็คืออยู่ระดับเอวเขานะครับเขาก็จะขึ้นมานั่งส่วนนี้นะครับผมเพราะนั้นนะครับมันก็จะแยกโซนกันอยู่เพราะว่าบ่อตัวนี้นะครับผมทำแบบ ลาดเอียงนะครับลาดเอียงนะครับก็คือ จุดปล่อยน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ทำบ่อลาดเอียงไว้มันก็จะสะดวกในการปล่อยน้ำแล้วก็ สะดวกสำหรับในการ อนุบาลนะครับลูกกบที่หางเพิ่งเริ่มหดนะครับเขาก็จะแบ่งโซนกันเองนะครับผมแล้วก็พยายามหาผักหรือหาอะไรให้เขาเยอะๆนะครับส่วนการตายนะครับผมมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ ตอนเช้านะครับมาดูหรือตอนเย็นมาดูนะครับหลังจาก เรามาดูก็จะเห็นตายอยู่ประมาณ 5-6 ตัวหรือถึงประมาณ10ตัวต่อวันก็เฉลี่ยก็ค่อนข้างปกตินะครับส่วนมากตัวที่ตายก็คือ เป็นตัวที่เราจับขึ้นมาใหม่นะครับจับขึ้นมาใหม่เขาอาจจะ เวลาเราจับนะครับมันอาจจะ ทับกันนะครับอาจจะทับกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วก็อาจจะ ปรับสภาพไม่ได้เนาะบางตัวก็เอามาเทลงตัวก็เหยียดเลยก็มีนะครับผมก็อาจจะ ก็แล้วแต่นะครับ บางทีมันก็โดนตัวอื่นกัดบ้างก็มีนะครับผมขึ้นมาแล้วก็อาจจะโดนตัวที่มัน โตกว่านะครับมันก็กัดแล้วก็อาจจะตายได้เพราะว่าส่วนมากนะครับกบ ที่เอาขึ้นมาขนาดก็จะค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะครับทำให้เขากินกันไม่ได้แต่ว่า ยังกัดกันได้อยู่นะครับผมทำให้มีบางส่วนที่ตายก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะไม่ให้มันตายเลยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับก็อาจจะมีในส่วนที่ตายบ้างนะครับแต่ก็ตายไม่เยอะนะครับเพราะนั้นนะครับ เราก็ต้องหาวิธีในการ ป้องกันและก็ ดูแลนะครับผมลูกอ๊อดและก็กบชุดนี้นะครับผมก็ ส่วนมากก็คือจะช้อนขึ้นมาเกือบทั้งหมดนะครับผมจะไม่ค่อยได้ปล่อยไว้ใน บ่อดินหรือปล่อยไว้ร่วมกับลูกอ๊อดนะครับผมก็ สำหรับวิธีการคัดแยกก็แค่ลงไปช้อนเอานะครับกลับไปดูคลิปนะครับย้อนหลังได้นะครับผมวิธีการแยกลูกกบออกจากลูกอ๊อดนะครับก็คือลงไปช้อนไปตักเอาขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วค่อยเอามาเทรวมตรงนี้แล้วก็ค่อยคัดนะครับคัดว่าถ้าเกิดตัวไหนตัวโตนะครับผมก็คัดออกไปก่อนนะครับส่วนตัวไหนที่ยังตัวเล็กอยู่หรือหางยัง ยังติดกับตัวอยู่นะครับยังเป็นกบไม่สนิทนะครับก็จะมาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ คัดเกือบทุกวันนะครับ 2-3 วันคัดครั้งหนึ่งหรือว่าคัดขายนะครับส่วนมากก็คือจะคัดออกขายก็คือลงไปคัดเลยนะครับผมก็เลือกตัวที่เราได้ขนาดได้ไซส์แล้วก็คัดออกไปขายส่วนตัวไหนที่ยังเล็กอยู่แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ให้อาหารเปลี่ยนน้ำปกตินะครับผม ส่วน เรื่องน้ำเรื่องอะไรนะครับก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับกรณีเราเลี้ยงแบบน้ำน้อยแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบน้ำเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนก็อาจจะมี แพยางขนาดบางเนาะนะครับถ้าเกิดแพยางขนาดบางนี้นะครับเราอาจจะเพิ่มระดับน้ำที่มันสูงแล้วก็ให้เขาขึ้นมาเกาะตรงแพยางก็ได้นะครับผมหรือหาอะไรให้เขาเกาะเยอะๆมันก็จะลดปริมาณการตายลงนะครับผมวันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ ลูกอ๊อดที่หางเพิ่งเริ่มหดหรือลูกกบที่หางหดใหม่นะครับส่วนมากนะครับก็จะตายนะครับวันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนนะครับก็สรุปสาเหตุหลักๆก็คือ1ก็คือในเรื่องของ ลูกกบหรือลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดใหม่เขาจมน้ำเนื่องจาก ที่เกาะหรือแพเกาะหรือ ทำที่เขาเกาะน้อยเขาขึ้นเกาะไม่ได้นะครับแล้วก็ เขาจะว่ายน้ำตลอดทำให้เขาจมน้ำและบางครั้งนะครับแดดร้อนผิวน้ำร้อนนะครับเขาว่ายน้ำตลอดก็อาจจะตายได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือ แพมันหนาไปนะครับมันหนาไปมันสูงไปกบขึ้นไม่ได้นะครับมันก็ย้อนกลับไปปัญหาเดิมก็คือกบ ว่ายน้ำตลอดทั้งวันนะครับตลอดเวลาเขาก็จมน้ำตายเพราะนั้นนะครับเราก็หาแพที่มันบางหน่อยนะครับหรือว่าใช้ก้านมะพร้าวแบบนี้นะครับก็จะสะดวกหน่อยก็จะดีหน่อยนะครับส่วนมากก็คือแนะนำให้ใช้ก้านมะพร้าวพวกนี้นะครับผม ให้มีความมันจะปริ่มน้ำอยู่นะครับ ไม่ลึกแล้วก็ไม่สูงนะครับเนี่ยนะครับมันก็จะปริ่มน้ำอยู่มันก็จะขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่ายแล้วก็ระดับน้ำก็คือให้อยู่ในระดับเอวกบนะครับแล้วก็ถ้าบ่อเราลาดเอียงก็จะดีนะครับอาจจะขึ้นมาอนุบาลในบ่อปูนนะครับหรือท่อซีเมนต์หรือ กระชังบกก็ได้นะครับหรือหลายท่านอาจจะเลี้ยง ไว้เลยนะครับไม่คัดก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าลูกอ๊อดเราขนาดใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันแล้วตัวสม่ำเสมอนะครับมันอาจจะหางหดนะครับ อาจจะ 3-4 วันก็ขึ้นกระดานพร้อมกันทั้งหมดอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของกบตายหรือลูกอ๊อดตายนะครับ ในส่วนของการกินกันนะครับแต่ว่า อาจจะตายเพราะว่าขึ้นที่เกาะไม่ได้หรือที่เกาะน้อยหรือแดดร้อนผิวน้ำร้อนจะตายนะครับเพราะนั้นนะครับการที่จะแยกลูกกบนะครับหรือลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดนะครับแยกขึ้นมาอนุบาลต่างหากนะครับในบ่ออนุบาลก็จะ ลดอัตราการตายของลูกอ๊อดลงได้ส่วนอาหารนะครับอาหารที่ให้ก็ส่วนมากก็คือจะให้อาหารลูกอ๊อดผสมกับอาหารกบนะครับอาหารกบเบอร์1นะครับอาหารกบเล็กนะครับเนื่องจากว่ามันมี กบ บางส่วนที่มันอาจจะโตๆแล้วนะครับกินอาหารกบเบอร์1ได้นะครับหรือ อาหารลูกอ๊อดกรณีถ้าเกิดลูกกบเราเล็กนะครับผมแล้วก็ให้เขาได้กินอาหารลูกอ๊อดบ้างก็จะผสมกันแบบนี้ให้นะครับให้ประมาณ2-3 วันแล้วก็เปลี่ยนมาให้อาหารกบเบอร์1อย่างเดียวนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีการช้อนมาเติมเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากผมจะช้อนนะครับช้อนตักลูกอ๊อดมาเติมเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับลูกอ๊อดที่หางเริ่มหดแล้วนะครับหรือกบเล็กนะครับส่วนตัวโตก็คือคัดนะครับคัดออกขายเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็เติมแล้วก็คัดออกเติมคัดออกนะครับ 2-3 วันเติมครั้งหนึ่งแล้วก็ คัดออกนะครับวัน2วันก็คัดออกคัดออกเพื่อจำหน่ายนะครับใน ทุกๆวันนะครับผมก็อันนี้คือวิธีการที่ผมทำนะครับมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละท่านนะครับสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ตามสภาพหรือตามบ่อหรือตาม อ่างหรือท่อที่เรามีนะครับผมมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่นี่ก็คือเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเลี้ยงเลยนะครับส่วนมากนะครับใครที่ซื้อลูกอ๊อดมาแล้วปล่อยให้หางหดแล้วก็เลี้ยงอันนี้ก็ส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องขนาดของกบนะครับเพราะว่ากบมันหางหดไม่เท่ากันเนาะนะครับตัวหางหดก่อนนะครับบางครั้ง บางรุ่นอาจจะหางหดนะครับหมดภายในสัปดาห์เดียวแต่บางรุ่นนะครับอาจจะใช้เวลาถึง2หรือ3สัปดาห์ถึงจะหางหดหมดนะครับเพราะนั้นนะครับเวลาเรา มาเลี้ยงไว้แล้วเราไม่คัดไซส์นะครับมันจะเกิดปัญหากินกันนะครับเพราะนั้นนะครับกบต้องคัดไซส์นะครับคัดขนาดของเขานะครับบ่อยๆนะครับก็จะลดปัญหาการกัดกินกันขึ้น ได้เยอะนะครับเพราะว่าลูกอ๊อดหรือกบนะครับที่หางหดใหม่นะครับอายุประมาณ1สัปดาห์นะครับ ช่วงนี้เขาจะค่อนข้างที่จะกินกันนะครับกัดกันนะครับถ้ากินกันไม่ได้ก็กัดเพราะนั้นการคัดไซส์คัดขนาดก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการลดปัญหาการกัดกินกันลงนะครับผมสำหรับอาหารที่ให้ผมก็ให้2เวลานะครับเช้าเย็นนะครับก็ให้ปกตินะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมถือโอกาสมาแชร์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับให้กับหลายๆท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของ ลูกอ๊อดที่หางเพิ่งเริ่มหดนะครับหรือกบเล็กที่หางหดใหม่ตายนะครับผมแล้วก็การช้อนการตักลูกอ๊อดนะครับต้องหางหด สนิทไหมเป็นกบ 100% ไหมหรือว่าหางเพิ่งเริ่มหดนะครับมีขาหน้าหางยังติดอยู่นะครับก็ช้อนขึ้นมาได้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับประสบการณ์หรือแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องการเพาะกบเพาะลูกอ๊อดนะครับอนุบาลลูกอ๊อดการเลี้ยงกบก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับผมที่ช่องของ วิศวกรชาวนาแห่งอาศรมคนภูไทนะครับมาแลกเปลี่ยนในหรือเพจหรือ Facebook ก็ในชื่อเดียวกันนะครับผมหรือต้องการที่จะมา แลกเปลี่ยนประเด็นไหนเป็นพิเศษก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยว จะมาทำคลิปนะครับที่หลายๆท่านนะครับได้สงสัยหรือต้องการแลกเปลี่ยนนะครับผมหรือต้องการ ที่จะแลกเปลี่ยนในประเด็นคำถามไหนก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับผมมีโอกาสก็จะ มาตอบคำถามหรือมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆท่านนะครับผมได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับไปด้วยกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ